สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ได้สังกัดใหม่แล้ว อิกาโร่ซบสโมสรดังเศรษฐีน้ำมัน โดยกันที่ทางโอเดียนอิกาโร่นะผมอดีตแข้งยืมของทางแมนยูได้ต้นสังกัดใหม่เป็นที่เรียบร้อย โดยล่าสุดนั้นเซ็นสัญญากับทางสโมสรดังในลีกซาอุดิอาระเบีย อย่างอัลชาบับนั่นเอง โดยทางโอเดียนอิกาโร่นะผมหรือว่าเจรัศมีแขของเรานะฮะ อดีตกองหน้าสัญญาเช่าของทางแมนยูย้ายจากทางเซี่ยงไฮ้กินแลนด์เซินหัวสโมสรดังในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกไปร่วมทีมอัลชาบับสโมสรชั้นนำในศึกลีกซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญาสองปีครึ่งเมื่อมกราคมที่ผ่านมา โดยปัจจุบันอัลซาบับเนี่ยกำลังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในศึกอาโปรลีกมีทั้งหมด สามสิบสอง แต้มจากการลงแข่งขันทั้งหมด สิบหก นัดนำอัลฮิราทีมอันดับที่สองที่ลงเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดถึงสองแต้มโดยพวกเขาเนี่ยได้แชมป์ลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบียมาแล้วถึงหกสมัยทว่าหนล่าสุดนั้นเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นั่นเองครับ เป็นว่างานนี้ผมก็ถือว่าโชคดีนะฮะโอเดียนอิกาโร่คนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไม่เอาแล้วเนี่ยสื่อเผยสาเหตุที่แมนยูอาจจะเมินซานโชพร้อมล็อกเป้าสองสตาร์ดังในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยกันที่ทางเดลี่สตาร์สื่อท้องถิ่นของอังกฤษตีข่าวมาว่าแมนยูนั้นอาจจะไม่ต้องการเซ็นสัญญากับทางเจดอนซานโชปีกตัวเก่งของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกต่อไปพร้อมวางแผนที่จะคว้าตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์หัวหอกตัวเก่งชาวนอร์เวย์คนนี้และก็ชูคุนเด้เซนเตอร์แบ็กของเซบีย่ามาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายเตะในช่วงซัมเมอร์นี้แทนนั่นเอง โดยตามการรายงานระบุเลยว่าแมนยูนั้นยกเลิกความต้องการจะคว้าตัวเจดอนซานโชปีกเลือดผู้ดีจากค่ายเสือเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากค่าตัวที่ตั้งเอาไว้สูงจนเกินไปรวมถึงผลงานของอามัดเยนโรนั้นที่เพิ่งจะเข้ามาเสริมทัพกระทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชุดยูยี่สิบสามปีซึ่งก็ดูมีแววจะสามารถสอดแทรกขึ้นมามีบทบาทกับทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยปีศาจแดงนะครับผมได้เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ไปมองหาตัวจบสกอร์อย่างเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ก่อนหน้าที่กำลังเนื้อหอมในปัจจุบันนี้เข้ามาล่าตาข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์หน้าหมายต้นสกัดของทางดอร์ทมุนด์นั้นไม่ต้องการจะปล่อยตัวออกไปแต่ด้วยค่าสัญญาของเจ้าตัวมูลค่ากว่า เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรที่จะมีผลในปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้เสือเหลืองนั้นอาจต้องรีบตัดสินใจขายหัวหอกตัวเก่งของพวกเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้โดยอีกรายก็คือชูคุนเด้ประกันหลังชาวฝรั่งเศสวัยสองปีของทางเซบีย่าที่กำลังทำผลงานได้เป็นอย่างโดดเด่นนะฮะและก็เป็นกำลังสำคัญให้กับต้นสังกัดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา เป็นว่างานนี้นะผมดูแล้วเนี่ยเจดอนซานโชคนนี้อาจจะต้องปัดตกไปก็เป็นได้ไปสนใจเออร์ลิงบาวฮาเลนแทนเนี่ยผมชอบจริงนะฮะเอาคนนี้มานี่ผมว่างานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มีพลิกแน่นอนสื่อดังปูดอาราบาอยากซบยักษ์ผู้ดีมากกว่าไปเรอัลมาดริดนะ โดยงานนี้ทางราชาชุดขาวเข่าสุดเลยนะฮะเมื่อได้ยินคำว่าดาวิดอาราบาประกันหลังเนื้อหอมของยังบาเยิร์นมิวนิกเพราะล่าสุดนั้นมีข่าวว่า นักเตะที่กำลังจะมาถึงนี้อยากจะย้ายซบสโมสรยักษ์ใหญ่ในเวทีฟุตบอลอังกฤษซะมากกว่า โดยดาวิดอาราบาคนนี้กองหลังตัวเก่งของทางบาเยิร์นมิวนิกมีความต้องการจะย้ายไปร่วมทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรมหาเศรษฐีศึกฟุตบอลอังกฤษมากกว่าเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีลาลิก้าสเปนหลังจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานจากทางอาร์ตนะครับผมสื่อกีฬาชั้นนำแดนกระทิงดุเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยอาราบาคนนี้หมดสัญญากับทางเสือใต้สิ้นเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งกำลังจะเป็นที่ต้องการของหลากหลายสโมสรระดับท็อปของยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรอัลมาดริดโดยถูกมองว่าเป็นทีมเต็งจะได้ตัวไปร่วมทัพแถมก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวมาว่าทั้งสองฝ่ายตกลงเรื่องค่าสัญญากันสี่ปีกันได้เป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามล่าสุดนะฮะอาร์สระบุว่าการเจรจาระหว่างอาราบากับทางราชาชุดขาวนั้นไม่มีความคืบหน้าเลยและตอนนี้ตัวนักเตะเองก็จะย้ายไปโชว์เพลงแข้งในเวทีฟุตบอลอังกฤษมากกว่าซึ่งโดยเชื่อกันว่าสิงห์บลูหรือแมนยูหรือลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ดาวเตะทีมชาติออสเตรียวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้เล็งเอาไว้ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองนั้นจะถูกทาบทามโดยสโมสรเรอัลมาดริดก็ตามที ทั้งนี้เจ้าหนูอาราบาคนนี้ซึ่งเป็นเด็กปั้นของทางบาเยิร์นมิวนิกนะฮะลงเล่นให้กับทางเสือใต้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบเอ็ด นัดทำได้ทั้งหมด สามสิบสาม ประตูนับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบ นั่นเองอ้าวโหนะผมเป็นว่างานนี้ถ้าเกิดว่าดาวิดอาราบาคนนี้อยากจะมาซบแมนยูทางเราก็พร้อมที่จะรับนะฮะแล้วก็โอบกอดเขาไว้ให้กับเขาอยู่กับเราต่อไปต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าใครจะได้คนคนนี้ไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ย้อนดูแข้งดังที่เคยลงเล่นกับทางทั้งแมนยูและก็เวสต์แฮมในยุคในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก โดยงานนี้มหาเทพขุนค้อนสายฟ้าเจสซี่ลินการ์ดเพิ่งเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางเวสต์แฮมโดยการซันโบไปสองเม็ดช่วยทีมเก็บสามแต้มสำคัญจากทางแอสตันวิลล่าได้สำเร็จหลังจากที่ทางแมนยูนั้นปล่อยเขามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมนะฮะกับอดีตนายใหญ่อย่างเดวิดมอยเรามาย้อนดูกันว่าตั้งแต่เข้ามาสู่ยุคของพรีเมียร์ลีกเนี่ย มีผู้เล่นคนใดบ้างที่เคยลงสนามให้กับทางทั้งขุนค้อนและก็ปีศาจแดง เริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันไมเคิลคาริก กองกลางผู้ปิดทองหลังพระของทางแมนยูที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของทางโอเล่กันตชานะฮะเติบโตมาจากทางทีมเยาวชนของขุนค้อนก่อนจะถูกท็อตแนมฮอตสเปอร์กระชากตัวมาในปี สองพันสี่ จนอีกสองปีต่อมาเขาได้ถูกทาบทามไปยังเฟอร์กูสันเพื่อหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้เป็นตัวแทนของรอยคีนให้จงได้ เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็นริโอเฟอร์ดินานด์ หนึ่งในประกันหลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของเกาะอังกฤษนะฮะเป็นผลผลิตจากแคเดมี่ของเวสต์แฮมที่ถูกลีด มาคว้าตัวไปในปี สองพัน ด้วยราคาที่เป็นสถิติโลกเลยในขณะนั้นที่ สิบแปด ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามอีกสองฤดูกาลต่อมาหลังจากที่เฟอร์ดินานด์คนนี้โชว์ฟอร์มไม่อย่างยอดเยี่ยมเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็พร้อมเปย์หนักทุบสถิติโลกนะฮะของตำแหน่งกองหลังกันอีกครั้งด้วยเสนอราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นโจนาธานสเปกเตอร์ โดยกันนี้อดีตกองหลังดาวรุ่งของทางแมนยูของเราที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นให้กับทีมชุดสำรองก่อนจะถูกเวสต์แฮม มาคว้าตัวไปด้วยราคาเพียงแค่ครึ่งล้านเขาคนนี้ลงเล่นให้กับทางขุนค้อนไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยเกมและแยกทางกันเมื่อสัญญาสิ้นสุดลงในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเอง เจ้ามาคนที่สี่นะผมก็จะเป็นเท็ดดิ้งเชอริงแฮม กองหน้าวัยเก่าที่เป็นผู้พาปีศาจแดงตามตีเสมอเบอร์เยิร์นมิวนิกนะฮะในรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จก่อนที่ประตูของโซชานั้นในอีกไม่กี่อึดใจต่อมาจะเป็นการการันตีทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเก้า ได้อย่างน่าอัศจรรย์หลังจากย้ายไปเล่นกับทางสเปอร์สองซีซั่นและก็พอร์ตสมัธอีกหนึ่งเขาก็ย่อมลงเล่นให้กับทางขุนค้อนในแชมเปี้ยนชิพ พร้อมเป็นกำลังหลักสำคัญพาพวกเขาเนี่ยกลับขึ้นมายังภารกิจตั้งแต่ฤดูกาลนั้นเลย จบมาคนที่ห้าก็จะเป็นชิชาริโต โดยกองหน้าชาวเม็กซิกันผู้เป็นที่รักของแฟนผีทั่วทุกหมู่เหล่านะฮะถูกหลุยส์ฟันเก่าขายต่อไปให้กับทางเบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ใช้งานอยู่สองซีซั่นและก็สามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำอย่างไรก็ดีเมื่อเขาได้โอกาสอีกครั้งในภารกิจกับทางเวสต์แฮมผลงานของเขาก็ถือว่าไม่เป็นที่น่าจดจำเสียสักเท่าไหร่นัก ต่อมาคนที่หกก็จะเป็นเดวิดเบลิงยง โดยอดีตกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่ล้มเหลวกับทางปีศาจแดงเคยถูกยืมตัวไปเล่นกับทางเวสต์แฮมและก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นรวมเพียงแค่สิบนัดซึ่งส่วนมากก็มาจากการที่เปิดเป็นตัวสำรองเท่านั้นท้ายที่สุดเขาคนนี้จึงเลือกย้ายไปเล่นกับทางนิสแบบถาวรนั่นเอง เจ้ามาคนที่เจ็ดก็จะเป็นบรอยแคโร นายประตูชาวไอร์แลนด์นะฮะถูกคว้าตัวมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฐานะตัวสำรอง ของฟาเบียงบักเตส หลังจากที่โชว์เหนือหรือว่าโชว์เหวอไปหลายต่อหลายนัดโหเฟอร์กูสันคนนี้จึงจำเป็นต้องไปคว้าทิมโฮเวิร์ดมาแทนที่อดีตโกชาวฝรั่งเศสเพราะไม่มีความไว้ใจแคโรคนนี้หลังจากนั้นเจ้าตัวเลยยืนยันที่จะไม่ขยายสัญญากับทีมปีศาจแดงเพราะต้องการการันตีตำแหน่งในทีมซึ่งทางเวสต์แฮมนั้นก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาแต่หลังจากยึดตำแหน่งมาได้อย่างถาวรในฤดูกาลแรกอาการบาดเจ็บหลังก็เข้ามาเยือนเขาทำให้ต้องพักยาวเกือบปีซึ่งในที่สุดแล้วมานั่งสำรองก็กลายเป็นที่ประจำของเขากันอีกครั้ง ต่อมาคนที่แปดก็จะเป็นคาร์ลอส เตเวส หัวหอกชาวอาร์เจนตินนะผมตบเท้าเดินมาร่วมทีมเวสต์แฮมพร้อมกับทางฮาเวียร์ มัสคาริโนแถมเป็นผู้ยิงประตูสำคัญช่วยต้นสังกัดรอดจากการตกชั้นในเกมสุดท้ายของฤดูกาลในปี สองพันหก ซึ่งฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยไปเตะตาแมนยูเข้าจนได้รับสัญญายืมตัว สอง ปี แต่ท้ายที่สุดแล้วหลังไม่ถูกคว้าตัวไปร่วมทีมแบบถาวรจึงเป็นแมนซิตี้ที่ยื่นมือมาให้โอกาสเขาซึ่งเตเบสคนนี้ก็ไปช่วยยกระดับทีมคว้าแชมป์ด้วยกันมามากมาย เจ้ามาคนที่เก้านะผมก็จะเป็นราเวล เมริสัน จากดาวรุ่งที่เรารุ่นพี่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์ใหญ่คนต่อไปของวงการฟุตบอลที่หลงไหลในแสงสีจนไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการแม้แต่นัดเดียวในสีเสื้อของทางปีศาจแดงโดยหลังหมดสัญญากับทางอดีตต้นสังกัดเนี่ยเขาได้รับโอกาสจากทางเวสต์แฮมที่ในตอนนั้นตกชั้นไปอยู่ในแชมเปี้ยนชิพ อย่างไรก็ตามนะผมหลังจากนั้นเขาคนนี้ก็ยังคงร่อนเล่ไปอีกนานนับสิบปีซึ่งสโมสรจากหลายประเทศทั่วโลกเพราะไม่สามารถแก้นิสัยเดิมของตนเองได้เสียสักทีปัจจุบันเมริสันคนนี้อยู่กับทีมอาโดเดนฮาร์กในเอเดวิชีเล็กนั่นเอง และคนสุดท้ายก็จะเป็นคนที่สิบนะฮะปาทริกเอฟรา โดยหลังมีข่าวในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับทางแมนยูแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสคนนี้ก็โยกไปคว้าแชมป์ลีกต่อกับทางยูเวนตุสอีกสองฤดูกาลและเมื่อหมดสัญญาเอฟราคนนี้ตัดสินใจตอบรับคำเชิญของมาร์เซนะฮะแต่หลังจากไประเบิดโทสะใส่แฟนบอลที่มาปากเสียใส่ระหว่างยืดเส้นยืดสายก่อนจะลงเตะสัญญาของเขาจึงถูกยกเลิกไปแทบเป็นในทันทีโดยหลังจากนั้นก็เป็นเวสต์แฮมที่ยื่นมือเข้ามาให้โอกาสอดีตแบ็กโมนาโกคนนี้อีกครั้งแต่หลังได้โอกาสลงเล่นไปเพียงแค่ห้าเกมแถมฟอร์มการเล่นของเขายังไม่น่าพิสมัยเจ้าตัวเลยตัดสินใจแขวนสตั๊ดเสียเลยเพราะหาทีมใหม่ไม่ได้เสียแล้ว นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมนักเตะของแมนยูนะฮะที่เคยไปอยู่เวสต์แฮมหรือว่าไปอยู่ทีมอื่นๆในยุคของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งหนึ่งนั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ